มารับขบวน
ขบวน9ขบวน
ขบวนเราไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอ
258นะครับ
เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับ มาในเวลา 5:12 น.นะครับ
วันหยุดครับ
รถวิ่งไปนะ รถวิ่งไปคานก็เลยหยุดไม่ดีเลย ไปเรียบร้อย ขบวน 258
เออ
อันต้อมนะครับ 4131 น้ำตกธนบุรีนะครับ ล่าช้าไป ปกติจะมาบ่าย 2:30ตอนนี้มา
นั่งเที่ยว
5:14นะครับ ไปแล้ว ตามหลังนำเที่ยวไปนะครับ